สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง สคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยครูสิตานันท์พรหมณี เราก็จะในรายวิชานี้เราก็จะเรียนกันสี่บทนะคะ บทที่หนึ่ง ศาสนาต่างๆในโลก บทที่สอง วัฒนธรรมประเพณีและค่านิยมของประเทศของโลก บทที่สาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บทที่สี่ สิทธิมนุษยชน บทที่หนึ่ง ศาสนาต่างๆในโลก ศาสนาคือคำสอนที่ศาสดานำมาเผยแพร่ ซึ่งมนุษย์ยึดถือและปฏิบัติตามคำสอนนั้นด้วยความเคารพเลื่อมใส และศรัทธาคำสอนดังกล่าว มีความสำคัญต่อบุคคลและสังคม ทำให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดี อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ศาสนาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน กล่าวคือ ชักจูงใจให้คนละความชั่วประพฤติความดี การปฏิบัติพิธีกรรมย่อมแตกต่างกัน ความเชื่อถือ ความเชื่อถือของแต่ละศาสนา คุณค่าของศาสนา หนึ่ง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ สอง เป็นบ่อเกิดแห่งความสามัคคีของหมู่คณะ และในหมู่มนุษยชาติ สาม เป็นเครื่องดับความเร่าร้อนในใจทำให้สงบร่มเย็น สี่ เป็นบ่อเกิดแห่งจริยธรรมศีลธรรมและคุณธรรม ห้า เป็นบ่อเกิดแห่งการศึกษา ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม หก เป็นดวงประทีปส่องโลกที่มืดมิด อวิชชาให้กลับมาสว่างไสวด้วยวิชา บทที่สอง วัฒนธรรมประเพณีและค่านิยมของประเทศของโลก ความหมาย วัฒนะ หมายถึงความเจริญงอกงาม ธรรม หมายถึงความดี เมื่อพิจารณาจากรากศัพท์แล้ว วัฒนธรรมจึงหมายถึง สภาพอันเป็นความเจริญงอกงาม หรือลักษณะที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม ปัจจุบัน วัฒนธรรม ในพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติได้ให้ความหมายหมายถึง วิธีการดำเนินชีวิต ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม จารีตประเพณี พิธีกรรม และภูมิปัญญา เอกลักษณ์หรือลักษณะประจำชาติในทางวิชาการมีความหมายสองประการ ประการแรก หมายถึงลักษณะที่เป็นอุดมคติซึ่งมีสังคมที่ต้องการให้คนในสังคมนั้นยึดมั่นเป็นหลักในการดำเนินชีวิต อีกประการหนึ่งหมายถึงลักษณะที่คนทั่วไปในสังคมนั้นแสดงถึงในสถานการณ์ต่างๆ เช่นในการทำงาน การพักผ่อนหย่อนใจ การติดต่อประชาสัมพันธ์กับผู้อื่น ความสำคัญของค่านิยม สังคมมีค่านิยมที่แตกต่างทางวัฒนธรรม วิถีการดำรงชีวิต สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและที่ตั้งถิ่นฐาน ค่านิยมของแต่ละสังคมเป็นแนวความคิดทัศนคติรวมกันของคนส่วนใหญ่ จึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญเกิดบรรทัดฐานทางสังคม บทที่สาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ว่าด้วยการจัดระเบียบการปกครองประเทศ ฉบับแรกเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ รัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อมาวันที่ สิบ ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จึงได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ที่รูปแบบของรัฐ รูปแบบการปกครอง การบริหารประเทศ บทบัญญัติของกฎหมาย หรือข้อบังคับใช้ใดที่ขัดแย้งต่อพระราชบัญญัติในรัฐธรรมนูญ เป็นบทบัญญัตินั้นอันบังคับใช้มิได้ ปัจจุบันนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นฉบับที่ ยี่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ บทที่สี่ สิทธิมนุษยชน หมายถึง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือศักดิ์ศรีความเป็นคน เป็นสิ่งที่ทุกคนมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ สีผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง หรือแนวความคิดอื่นๆ เผ่าพันธุ์ หรือสังคม องค์ประกอบของสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ก็จะประกอบด้วยสิทธิ เสรีภาพ เสมอภาค เป็นธรรม อันนี้ก็จะเป็น mind map ที่แสดงถึง สิทธิความเป็นมนุษย์ บวกกับประกันความเป็นธรรมในสังคมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองม.ปลาย ก็ให้นักศึกษาเข้าไปทำแบบทดสอบใบงานที่ครูประจำกลุ่มมอบหมายให้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็มีข่าวจะมาประชาสัมพันธ์นะคะ กศน.ของเราได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนกรม ใหม่เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งตัวย่อก็คือสเสือกอไก่รอเรือจุด กศน.อำเภอเมืองชลบุรีของเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรี ตัวย่อสศาลาสเสือกอไก่รอเรือจุดอำเภอเมืองชลบุรี ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ